สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับรายการนักเต้น Reaction สวัสดีครับคุณบอสครับ
สวัสดีค่ะ นักเต้น reaction
สวัสดีครับเจษครับผม
สวัสดีครับโน่ครับ
สวัสดีค่ะเอิญค่ะ
สวัสดีค่ะนัทค่ะ
ค่ะทุกคนทุกคลิปนะคะ เราจะมีคอมเมนต์หนึ่งปักหมุดไว้นะคะใครอยากแนะนำให้พวกเรา reaction วงไหนนะคะ ก็สามารถไปคอมเมนต์ใต้ล่างคอมเมนต์ที่เราปักหมุดไว้ได้เลย เราจะได้เลื่อนอ่านง่ายๆ
เนี่ย
แล้วก็คอมเมนต์อื่นเนี่ยจะได้พูดถึงวงที่เราดูด้วยกันเนาะ
เย่
เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตาม Subscribe พวกเราด้วยนะครับผมเพื่อให้เป็นกำลังใจกับพวกเราเราจะได้ผลิตงานดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับและตอนนี้ถ้าใครสนใจที่อยากจะแข่งเต้น มีงานแข่งเต้นมาชื่อว่า Dance from Home เป็นงานแข่งเต้นออนไลน์ใครอยากรู้รายละเอียดก็ลองเข้าไปดูในโปสเตอร์นี้ได้เลยครับปิ๊ง
เย่
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเห็นไม่ชัดเนาะก็เดี๋ยวพี่เอิญจะเอาลิงก์ขึ้นมาให้อีกทีหนึ่งนะครับผม
เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ค่ะ
ได้
โอเค วันนี้มีอะไรมาให้ดูอีกครับผมพี่เอิญ
วันนี้ <laughs> เราจะไปฝั่งจีนบ้าง
<laughs>
เย
อ๋อ
ครั้งแรก
้
เนื่องจากว่าคนขออันนี้เยอะอยู่
อ่า
ใช่เราก็เห็นนะคะ ทุกคนเราเห็นเราแบบหาโอกาสอยู่ ก็คือวง Into One
โอ
Into one
้
Into One ใช่ ก็คือเป็นวงที่เพิ่งเดบิวต์มาจากรายการ
อืม
Survivor ของจีน
อ่าเออ
อาจจะเคยได้ยินชื่อช่วงไหม ช่วงอะไรกันช่วง
เคย
ช่วง
ใช่ไหมมี
เด็กไทยเหรอ
เห็นคนเม้นต์ไม่ใช่เหรอ
ซึ่งใช่ มีคนไทย2คนค่ะได้เดย์
สองคนเลยเหรอ
ใช่2คนเลย เราก็เลยจะมาดูเป็นแบบคลิปวงแล้วกันคลิปทีม ใช่ Into One
เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนได้ดู
อ่า
ซึ่งวันนี้จะมาดู2เพลงเลยค่ะ
ก่อน
ว้าวสองเพลง
โอ้ my
ใช่
ตาแตก
สองเพลงเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าเพลงเขาเยอะมาก
เดือดเดือด To the fire
ใช่ เพลงแรกก็คือ Into the Fire ชื่อเขาบอกว่าเพลงเนี้ย้
โอ
เป็นเพลงเปิดโอลิมปิกด้วยนะ 11 คน ลืม
ว้าว
โอ
บอก มีสมาชิก 11
้
11 คนหู
คน เป็นแบบ
Into one
มีทั้งจีนทั้งไทยทั้งอเมริกาด้วยนะ ไป แป๊บนึง เปิดเสียงแล้วใช่ไหมนะ มา Into the Fire
โอ้ โอ้ย
อุ้ยน่ารัก
อู้
อืม
We gotta, gotta get up.
โอ้
เย
เฮ้
้
ย
เป็นเพลงแบบ
Come on. Get up, get up.
โอ้โหลาย
โอ้
เต็ม
เอ้ย
Hey, hey. Get up, get up. Come on.
โอ้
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 โอ
是咚咚的心跳，
ภาษาจีน <laughs> อาจจะไม่ชิน
等出发的号角。对手不是问题，我们
นี่คนนี้แหละที่เต้นเมกา
เฮ้ย
刚好自己。
มั้ง
จริงเหรอ
集合是蓝马信号，
เฮ้
把山放到
โอ
ย
้
山高，萧瑟山真的精彩，一下一声喝彩。没人生来就是无敌，
เอ้ ย
เออ
探索未知的游戏，拿出超强力的
ไหนคนไทยปะเนี่ย
เฮ้ยนี่เขาสักเลย
武器，It comes for unity。
หนูยังจำหน้าไม่ค่อยได้
I gotta move, I gotta move，目标在背上，
เฮ้ย น่ารัก
我们的路，所有的苦都为你备忘。风帆扬起，我们是
โว้
Get up, get up, going to the fire.
เอ๊
Go.
โอ้
Fire อีกแล้ว
อันนี้ภาพง่ายดีนะฮะง่ายจดจำง่าย
แต่แข็งแรงมากเนาะ เออ
วู้
ไฟเออร์
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
超越这界限，Pay for the game，每颗心绽放到灿烂。
เอแรปเปอร์
我们穿越红叶，站在彼此身边。
เย
不等待，梦的
้
อ่า
盆栽，全部都兑现，哪怕失败，这个姿态绝对不会变。向着迎向这一声
<laughs> งานดี
เท่
喝彩，看前方路上花正盛开。Going to the fire。
โอ้
ภาพช่วย
เพลงใหญ่มาก
เน้นรายละเอียดคมดี
แต่ลายเขาเป๊ะกันมากเลยอ่ะ
จริง
每颗心都会
โว้
โอ้ย
找不出好的
เท่เนาะ
เท่มาก
荒之地，
ภาพข้างล่าง อู้
走过
ภาพดีอยู่
四季不同风景，
เอ ย
อันนี้ภาพสวย
数不清，火焰再次降临。击退风暴。
อู้ ลายแบบเป็นท่าแบบลายมากเลยอะ
เขาเน้นท่าลาย จะได้คุมลายง่าย
加速心跳。Get up, get up, going to the fire。
โอ้
โอเคดี
โอ้ดู pattern นี้
โอ
เอ้ยเอ้ยเก๋นะ
้
击退风暴。
เอ
อุ้ยแต่
เออ
๊ะ
เป๊ะมากเลยอะ
จบแบบรอยยิ้ม
pattern กับลายเป๊ะกันมาก
เนาะลายเป๊ะมาก
เรื่อง เรื่องลายมองดูแล้วเกี่ยวเรื่อง choreo อ่ะเขาพยายามคิดเพื่อในการที่คุมรายละเอียดให้ได้ง่ายขึ้นเพราะบางทีอ่ะศิลปินอ่ะกำลังเพิ่งจะเดบิวต์ใหม่อาจจะยังไม่ได้ฝึกฝนตัวเองได้100%จริงๆขออนุญาตเพื่อนๆเลยนะครับผมก็ถ้ามองดูจากรายละเอียดที่เราเจาะเรารายละเอียดที่เราดูอ่ะมันยังมีคนที่ยังไม่สมบูรณ์อยู่คือ หลายคนที่เรามองดูเกี่ยวเรื่องเทคนิคการใช้กล้ามเนื้อถามว่า ถ้าเต้นเนี่ยเหมือน choreo ที่ต่อให้โอเคดีไหมดีแต่ภาพ ถ้ามองภาพนะ มองภาพตอนเนี้ย จีนอ่ะแม่งเริ่มมาแรง
ใช่
แล้วตอนเนี้ยทุกอย่างของจีนเขามีการพัฒนาขึ้นสูงมากเกี่ยวเรื่องนักเต้นหรือว่าอะไรแล้วแต่
อืม
ในอนาคตอาจจะเห็นอะไรที่มากขึ้นกว่านี้ก็ได้ แต่ถามหาว่าภาพทุกคนรู้สึกไงเฮ้ยมันโอเคนะภาพแรกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย
เต้นพร้อม
ใช่เต้นพร้อมเต้นดีรายละเอียดดี
ดีรายละเอียดดี
ใช่
เต้นกล้ามเนื้อแน่นชัด
work hard
เพราะเรามองเห็นแล้วเฮ้ยทุกคนหน้าตาทุก
รอ
ใช่ใช่
แบบโหว้าวมากเลย
เออมีความดึงดูดอยู่นะ
ดี มีความดึงดูดนะ
ใช่
คนอเมริกา
แต่มันวันนี้เราอาจจะไม่ชินเพราะเราดูเคป๊อปมาเยอะแล้วพอ
เออ
เออ
มาเป็นเปลี่ยนเพลงร้องเป็นจีนแล้วรู้สึก
พอเป็นจีนจีนแล้ว
มันรู้สึกแบบฮะ
ทั้งที่เราก็ฟังไม่ออกทั้งสองภาษาเลยนะ <laughs> แต่เราก็แบบเอ๊ะ
แต่
<laughs>
เรารู้สึกว่าอย่างเคป๊อปมันชินอยู่แล้วไงใช่ป่ะเกี่ยวเรื่องสำเนียงครั้งแรกไงที่เราดูของจีน
อืม ใช่
ใช่
เพิ่งมาดูจีนครั้งแรกเลยเลยสวนอ่ะ
แล้วก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดต้องขออภัยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้ตามฝั่งจีนสักเท่าไหร่ รู้ว่ามีคนไทยแต่ก็ยังจำหน้าไม่ได้ว่าคือคนไหนเพื่อนๆบอกได้นะคะ
ใช่ ได้
มา
อ่ะมีเพลงนึงเหรอ
อีกเพลงหนึ่ง ใช่ซึ่งเห็นเขาว่าเพลงนี้เหมือนจะมี10 คนเพราะเหมือนมีคนบาดเจ็บ
อ้าว อืม
ริกิมารุคนนั้นเนี่ย
โอ้ นี่คือบัตรลูกคนไหนอ่ะอ๋อแสดงว่าถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นคนที่อยู่กลาง
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
ที่เป็น center ที่ออกมาเต้นที่กระโดดปึ้ง
แต่เขาแบบเด่นเรื่องการเต้นอยู่นะ
น่าจะใช่นะ น่าจะใช่เมื่อกี้ เดี๋ยวลองดูมีป่ะ
ไม่แน่ใจ
อันนี้ไม่มี
ไป ใช่อันนี้เพลงต่อไป The Storm Center อ๋อชื่อเพลง
The Storm Center
พายุตรง <laughs> เฮ้ยแต่ไอเดียในการทำชื่อดีนะ
อุ้ยเออวัน
สวยนะ
เยี่ยม
อุ้ย
ชื่อสวยอ่ะอิน
อ๋อเป็นตัว N
เออ
1 1 1 2 1
N เลขหนึ่ง
ดีว่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
Yeah.
เฮ้ยดี
น่ารักอะ
ภาพดี
กัปตันเหรอ
随情随情，将我围绕的眼睛。My view I feel，撕开周围的陷阱。你别给你我们的page，
เฮ้ ย
we licking 你不选的 twist，眼中闪着希望，团结起的力量。别看的一起看理想。
นี่คนนี้
โอ้
อ๋อภาพ
过后的
ภาพ
สวย
中戏究竟是
อู้
个精彩像是个
เอ
怎样的风雨，照不灭心中炽热。I say come on more, let's get it. 告诉你的风暴，
เ
眼里的通道
โอ
อ
้มีเวฟด้วย
Future now. Oh get up, get up，用肉眼紧盯风暴，
เออ
也耀眼的微笑，When facing
เอ
โอ้ยท่าแอบยาก
clouds。别怕，别怕，我们有彼此在身后，也要一起面对风暴长
เอ้ยเพลงมันโหกับความเป็นจีนอ่ะ
告诉你的风暴，也和危险拥抱，交叉
แต่ฟังแล้วก็เหมือนจะติดหูอยู่นะ
เอออินเตอร์
ใช่ใช่
记号。
อยู่นะ
Get up,
เอ้
get up，别怕。
ย
เออเฮ้ยดี
โอ้
โอ้
สวยด้วยอ่ะ
Call me E。挑战呢，谁敢的派对？真书汉，我们还
เอ้ ย
แต่ชอบท่อนแรปเขานะ
不在位。手牵手，风雨周开派对，云中漫步就是 my way。信我个掌声我手里，哎，兄弟我 never feel lonely，哎，携手来东问这游戏，哎
เย้
โอ้ยน่ารัก
哎哎哎。看到倾盆的下，
เอ้ย
狂放的冲选择军事，谁消失在
ไอ้คนนี้หรือเปล่าคนไทย
น่าจะนะความเป็นไทยอ่ะเออ
编织物？怎样的障碍挡不住前方的路？I think come on more, let's get it. Cause we the 风暴，也 we the 通道，future to now.
เอ้ ย
Get up, get up，用肉眼紧盯风暴，也要面带微笑，When facing cloud。别怕，别怕，也我们有彼此
โอ้โหวิ่ง
在身后，
เอ้
เยอะจาก
ย
也要一起面对破釜
นู่นมา โอ้โห
แต่เดสก์ท็อปดีมากเลย
沉舟。
นะ
Cause we the 风暴，也和危险拥抱，脚踏惊涛。
เนาะ เพลงนี้เร็วนะเนี่ย
Get up,
เออจริง
get up，别怕，就完蛋了。
โอ
วู้
้
น่าน้องคนนี้นะแจ๊คว่าแล้ว
เน้นเต้นเนี่ยโอ้ ยสง่ามาก
ว่าแล้ว
โอ้ยเออเหมือนแบบ
เพราะการยืนอ่ะรู้สึกแบบเออ
หุย สง่ามากว่ะ
จริง
Come on，新的冒险是一人的目标，冲向
ส่วนจะเป็นคนหัวแดงเมื่อกี้ป่ะ
ใช่ใช่
宇宙。
น่าจะคนนั้น
新的考验，面对难关也绝不会低头。Connect the world, we into one，还是就刚，we are the fun，向前方空中我在对抗。
โอ้ยเมนเต้นชัดๆฉันว่าเมนเต้น
เออ
因为为了风暴，也为了通道，future to now。Get up,
เอ้ย
get up，用
เก
เออ
肉眼紧盯风暴，也要面带微笑，When facing
๋ รายละเอียดเยอะอยู่นะท่าเนี้ย
ใช่ไหม
clouds。别怕，别怕，也我们有彼此在身后，
เฮ้ยอยู่
เอ้ย
也要
center อีกแล้วคนนี้
แน่นดีเต้นแน่นดีอันนี้เต้นแน่นเริ่มดีขึ้นเลยอ่ะ
Cause we the 风暴，
ไหนเพลงที่
โอ้
也
สอง
ย
世界疯掉，脚踏惊涛。
ความเป็นฉันเนี่ยเป็นเยี่ยจริง
Get up,
นะ
get up，别怕。
โอ้
อ๋อโอ้ยยังไม่จบ
เอ้ยยังยัง
เอ้า
เอ้
โอ
ย
เฮ้
้
ย
เดินมาแบบ
เพลงนี้คนนี้เด่นน่ะ
เฮ้ย
เนาะ
คนกลางเนี้ย
เอ้ยดีดีดี
ชื่ออะไรไม่รู้
เธอสวยจัง
ใช่ใช่น่าจะแจ๊สแจ๊สไหม
เออ
เออ
เออ จากที่ดูอันเมื่อกี้กับอันเนี้ยคนละเรื่องกัน
ใช่ใช่ใช่
เออ
ใช่เป็นเพลงเพลงต่อ
เอออันนี้ดีขึ้นอันนี้รู้สึก
ดู
มา
แบบว่า
ตื่นเต้นกว่า
เออมันรู้สึกมันมีอะไรที่แบบเยอะขึ้นอันนั้นเน้นเน้นลายเน้นลายเน้น
ใช่ใช่
ลาย
เดี๋ยวเราต้องลองไปเจาะดู
กัน
ใช่คือบางทีถ้าเกิดเรามองดูคนแรกเขาจะมีคนที่ถนัดถ้ามองตรงนะ มีคนที่ถนัดเต้น เก่ง
อืม
กับไม่เก่งแต่ถามว่าเขาพัฒนาขึ้นไหมพัฒนาขึ้น ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆวงนี้เหมือนกันนะครับ into 1 เนาะ
Into One
into one เออ
โอ้
into 1 into one
อินทู หนึ่ง
Into One
ก็ในอนาคตอ่ะคนเราอ่ะมันมีการพัฒนาขึ้นได้
ใช่
รับรองได้ว่า
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
ใช่เพิ่งเริ่มแล้วทำได้ขนาดนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วดีดีมากแล้ว
อืม
แล้วนะเดี๋ยวในอนาคตอ่ะเขาจะพุ่งขึ้นขึ้นขึ้นอีกอ่ะคอยดูเถอะ
อ่ะ
อาจจะเพราะเป็นครูบอสไงครูบอสเลยมองเห็นแต่อย่างพวกเราอย่างเงี้ย
เออ ไม่เห็น
<laughs> เราไม่เห็นครูบอสเจาะลึก
บวกกับเสพความหล่อด้วย
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปพบกันในช่วง ReCap
รีแค ป